สวัสดีค่ะ หลังจากที่คาบก่อนหน้านี้เราได้เรียนการเผยแพร่พุทธศาสนาในทวีปเอเชียไปแล้วนะคะ ในครั้งนี้เราจะมาเรียนการเผยแพร่พุทธศาสนาในทวีปส่วนทางยุโรปบ้างนะคะ โดยประเทศแรกที่เราจะเรียนกันเนี่ยก็คือประเทศอังกฤษนั่นเองนะคะ เริ่มต้นเลยเนี่ยประเทศอังกฤษนะคะมีบุคคลสำคัญท่านหนึ่งชื่อว่าสเปนเซอร์อาคีสเปนเซอร์อาคีเนี่ยเขียนหนังสือเกี่ยวกับพุทธศาสนาที่ชื่อว่าศาสนาจักรแห่งบุรพาทิศนะคะ ก็คือแปลง่ายๆก็คือศาสนาใน ทางด้านตะวันออกนั่นเองนะคะ แต่ไม่ได้รับความนิยมมากนักเท่าที่ควรนั่นเองนะคะ โดยต่อมาบุคคลที่มีความสำคัญอีกคนหนึ่งก็คือเซอร์เอ็ดเวิร์ดอาร์โนเนี่ยท่านก็ได้เขียนหนังสือเหมือนกันที่ชื่อว่าประทีปแห่งเอเชีย แต่หนังสือเล่มนี้เนี่ยประทีปแห่งเอเชียเนี่ยได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ก็เลยทำให้การเผยแพร่พุทธศาสนาในอังกฤษเนี่ยได้รับการตอบรับดีขึ้นเรื่อยๆ จนมาถึงในช่วงของดร. T.W. ลีสเดวิดแล้วก็ภรรยาเนี่ยท่านก็ให้ความสนใจในพุทธศาสนามากขึ้น ก็เลยรวมตัวกันจัดตั้งสมาคมบาลีปกรณ์ขึ้นในอังกฤษ ก็ยิ่งทำให้คนในอังกฤษเนี่ยหันมาสนใจพุทธศาสนามากขึ้นนั่นเองนะคะ จนมาถึงในยุคที่พระอานันตะเนี่ยนะคะท่าน เดินทาง มาที่อังกฤษแล้วก็ก่อตั้งพุทธสมาคมแห่งเกรทบริเตนและก็ไอร์แลนด์ขึ้น ในการจัดตั้งพุทธสมาคมแห่งนี้ขึ้นเนี่ยพุทธสมาคมแห่งนี้ก็ทำหน้าที่ในการจัดพิมพ์วารสารที่ชื่อว่าพุทธปริทัศน์เพื่อเป็นการเผยแพร่หลักธรรมคำสอนของพุทธศาสนาออกไปยังชาวอังกฤษที่สนใจนะคะ หลังจากพระอานันทะแล้วเนี่ยก็จะมีบุคคลอีกคนหนึ่งชื่อว่าคริสต์มาสฮัตเฟลนะคะ คริสต์มาสเนี่ยท่านก็แต่งจัดตั้งพุทธสมาคมแห่งอังกฤษ แล้วก็เหมือนเดิมที่ก่อนหน้านั้นก็คือพอเมื่อมีการจัดตั้งพุทธสมาคมขึ้น พุทธสมาคมนั้นๆก็จะนิยมพิมพ์วารสารขึ้น โดยวารสารของพุทธสมาคมแห่งอังกฤษที่คริสต์มาสเป็นคนก่อตั้งเนี่ยนะคะ ก็ ใช้ชื่อว่าทางสายกลางนั่นเอง บุคคลอีกบุคคลหนึ่งนะคะที่มีความสำคัญมากๆเลยในการ เผยแพร่พุทธศาสนาในอังกฤษนะคะ นั่นก็คือท่านอานาคา ริกะธรรมปาระนะคะ ซึ่งท่านเนี่ยเป็นภิกษุชาวศรีลังกา ท่านเนี่ยก็ได้เดินทางมาเผยแพร่พุทธศาสนา ในอังกฤษเช่นเดียวกันนะคะต่อมาในสมัยพระกันปิวัตโทเนี่ยท่านได้จัดตั้งสำนักสงฆ์ชื่อว่าพุทธวิหารแห่งแฮมสเตดขึ้นโดยสำนักสงฆ์แห่งนี้เนี่ยก็จะเน้นการสอนวิปัสสนานั่นเองนะคะแต่หลังจากนั้นเนี่ยบุคคลที่จะมารับตำแหน่ง เขาเรียกอะไรผู้บริหารพุทธสำนักสงฆ์แห่งนี้เนี่ยก็คือพระอานันทโพนั่นเองซึ่งพระอานันทโพเนี่ย ก็จะเชื่อมโยงกับกลุ่มหรือคณะต่อมานั่นเองนะคะซึ่งก็คือพระอานันทโพเนี่ยท่านเนี่ยเป็นภิกษุที่ได้มาเรียนวิปัสสนากรรมฐานที่วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ที่ประเทศไทยแล้วท่านเนี่ยก็ได้รู้จักกับบุคคล3ท่านนี้นะคะก็คือพระราชสิทธิมุนีนะคะพระมหาวิจิตรและก็นายพานุพงศ์มุทุกันนั่นเองเมื่อหลังจากที่ท่านอานันทโพเนี่ยได้ เข้าไปดูแลสำนักสงฆ์ที่สอนวิปัสสนาแล้วท่านก็เลยเดินทางมาที่ประเทศไทยมาหาพระอาจารย์ที่เคยเล่าเรียนที่วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์เนี่ย เชื้อเชิญไปสอนวิปัสสนาให้ที่สำนักสงฆ์ที่ท่านเนี่ยเป็นผู้ดูแลอยู่นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยทั้งกลุ่มคนนี้นะคะโดยมีผู้นำก็คือพระราชสิทธิมุนีเนี่ยก็ได้เดินทางไปสอนวิปัสสนาที่สำนักสงฆ์พุทธวิหารแฮมสเตดซึ่งพระอานันทโพเนี่ยเป็นคนเป็นพระที่ดูแลอยู่นะคะ หลังจากนั้นเนี่ย เมื่อก่อตั้งแล้วเนี่ยเมื่อเดินทางไปถึงพุทธวิหารแล้วเนี่ยคนพุทธศาสนาในอังกฤษก็ได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆจนนำไปสู่การสร้างวัดไทยแห่งแรกในยุโรป วัดไทยแห่งแรกในยุโรปเลยนะคะในทวีปยุโรปเนี่ยก็คือวัดที่ชื่อว่าวัดพุทธประทีปเป็นวัดไทยแห่งแรกในยุโรปแล้วก็เป็นศูนย์วิปัสสนากรรมฐานและก็แหล่งท่องเที่ยวของชาวเอเชียรวมไปถึงยังเป็นแหล่ง ชุมนุมของคนไทยเองอย่างเงี้ยค่ะที่ไปใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศอังกฤษ นะคะ โดยปัจจุบันเนี่ยการเผยแพร่พุทธศาสนาในประเทศอังกฤษเนี่ยได้รับผลตอบรับที่ดีขึ้นเรื่อยๆเป็นลำดับจากการสนับสนุนของทางราชการเองรวมถึงชาวไทยพุทธหรือชาวพุทธในประเทศที่ต่างๆที่ไปใช้พำนักหรือใช้ชีวิตอยู่ที่อังกฤษเนี่ยก็ได้ให้การสนับสนุนทำนุบำรุงพุทธศาสนาในประเทศอังกฤษจนได้รับ การยอมรับที่ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มีการแต่งตั้งพระราชสิทธิมุนีเนี่ยเป็นหัวหน้าคณะธรรมทูตสายประเทศอังกฤษนั่นเองนะคะ เกร็ดเล็กๆน้อยๆแล้วก็เป็นเขาเรียกอะไรนะเป็น ส่วนสำคัญในประเทศอังกฤษอีกหนึ่งอย่างก็คือองค์การองคุลิมานถ้านักเรียนน่าจะเคยรู้จักองคุลิมานมาคร่าวๆแล้วเนี่ยองคุลิมานเนี่ยเป็นโจรที่ถูกอาจารย์ของตัวเองเนี่ยสั่งสอนมาว่าให้ไปฆ่าคนแล้วก็ตัดนิ้วมาเมื่อฆ่าครบจำนวนที่ต้องการก็จะถือว่าสำเร็จวิชาจนองคุลิมานเนี่ยเดินทางไปเจอพระพุทธเจ้าและพระพุทธเจ้าเนี่ยก็ได้ทำการสั่งสอนแสดงธรรมให้องคุลิมานเนี่ย ฟังจนสุดท้ายองคุลิมานก็กลับมาเป็นคนดีเพราะฉะนั้นใน องค์การองคุลิมาลเนี่ยก็เลยเชื่อว่านักโทษทุกคนเนี่ยสามารถกลับตัวมาเป็นคนดีได้ องค์การองคุลิมาลเนี่ยก็เลย จัดตั้งขึ้นมาเพื่อเป็นการสอนพุทธศาสนาให้กับนักโทษที่ถูกจำคุกอยู่ในคุกนะคะ เพื่อที่เชื่อว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็จะกลับมาเป็นบุคคลที่ทำประโยชน์แล้วก็เป็นคนดีได้นั่นเองนะคะ โดยในการเผยแพร่พุทธศาสนาในประเทศอังกฤษเนี่ยได้จบสิ้นลงไปแล้วนะคะ ก็เหมือนเดิมที่นักเรียนเคยทำเลยก็คือให้ไปทำแบบทดสอบท้ายคลิปที่ครูทำไว้ให้นะคะ เพื่อเป็นการทดสอบว่านักเรียนเนี่ยมีความรู้เกี่ยวกับพุทธศาสนาในประเทศอังกฤษเนี่ยดีมากน้อยแค่ไหนนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ